พระเมาขับรถป่วน อ้าง ระบายความแค้นผู้ใหญ่บ้านแย่งเมีย ไม่สำนึกท้าทายเจ้าคณะอำเภอ ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับตำรวจสภ.บ้านด่าน จับพระเมาโวยวาย ขับรถเก๋งสับสายไปมาบนท้องถนน เป่าแอลกอฮอล์พุ่งถึง 248 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ อ้าง ระบายแค้นผู้ใหญ่บ้านแย่งเมีย บอกถูกจับเมาขับจะสักเท่าไหร่ ไม่สำนึกขึ้นเสียงท้าทายเจ้าคณะอำเภอ บอกไม่กลัว สึกได้ก็บวชใหม่ได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปราสาทว่ามีพระเมาสุราแสดงอาการโวยวาย ทั้งยังขับรถเก๋งด้วยความเร็วสายไปสายมา ระหว่างบ้านตะโกตาเนตรกับบ้านเกษตรพัฒนาตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่าน เกรงจะเกิดอุบัติเหตุ จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านด่าน ร่วมตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้ง เมื่อไปถึงหมู่บ้านตะโกตาเนตรตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่าน ก็พบพระรูปหนึ่ง สอบถามชื่อคือ พระจิรพงศ์หรือพระปึง อายุ 51 ปี ยืนอยู่กลางถนนด้วยอาการมึนเมา ส่วนรถเก๋งก็จอดอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ใกล้จุดที่พระจิรพงศ์ยืนอยู่ ซึ่งน่าจะเป็นบ้านญาติของพระจิรพงศ์พอเจ้าหน้าที่เข้าไปสอบถาม พระจิรพงศ์ก็แสดงอาการโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ จับใจความได้ว่าผู้ใหญ่บ้านกับตนเองมีแผลอะไรกันอยู่ แค่นั้นแหละโยม ก่อนจะตะโกนไล่ให้เจ้าหน้าที่ออกไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง จึงเชิญตัวพระจิรพงศ์ไปทำการสึกเนื่องจากดื่มสุรามึนเมา และขับรถขณะมึนเมา แต่ขณะนำตัวไปให้เจ้าอำเภอบ้านด่านทำการสึกก็ยังแสดงอาการโวยวายขึ้นเสียงท้าทายใส่เจ้าคณะอำเภอว่าไม่กลัวหรอกหลวงพ่อสึกก็บวชใหม่ได้ แถมยังบอกว่าเมาแล้วขับรถถูกปรับดำเนินคดีหรือปรับสักเท่าไหร่กัน หลังจากสึกเสร็จก็ได้นำตัวไปที่สภ.บ้านด่าน เพื่อสอบปากคำและตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ซึ่งจากการเป่าพบปริมาณสูงถึง 248 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จากที่กฎหมายกำหนดไว้ห้ามเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จากการสอบถามอดีตพระจิรพงศ์บอกว่าตนเป็นคนในตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์แต่ไปบวชเป็นพระและไปจำวัดที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดยอมรับว่าได้ดื่มสุราจริง เนื่องจากเพราะเครียดที่ถูกผู้ใหญ่บ้านแย่งอดีตภรรยา แล้วไปอยู่กินกันแบบเปิดเผย ส่วนที่ขับรถกลับมาบ้านขณะมึนเมา เพราะต้องการจะมาเคลียร์กับญาติ เรื่องที่นาที่ญาตินำไปจำนองโดยไม่บอก รองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านด่าน ก็ได้แจ้งข้อหาเมาแล้วขับ พร้อมทำเรื่องส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้ว